ThaiParty เทศกาลดนตรีสุดยิ่งใหญ่ไทยจีนศิลปินไทยเข้าร่วมงานคับคั่ง 23 กรกฎาคมนี้ณเมืองเซินเจิ้นประเทศจีน งานนี้เรียกได้ว่าเตรียมสร้างปรากฏการณ์ดนตรีสุดยิ่งใหญ่กันค่ะสำหรับงานเทศกาลดนตรี World Asia Carnival ThaiParty ที่จะแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยจีนผ่านดนตรี โดยคุณผู้ชมค่ะจะเปิดประสบการณ์ทางดนตรีที่ออกแบบมาได้อย่างยิ่งใหญ่ตระการตา และเอฟเฟกต์ต่างๆ แสงสีเสียงแบบจัดเต็มความสนุกกันค่ะ โดยงานนี้แฟนคลับชาวจีนจะได้พบปะกับศิลปินสุดฮอตของเมืองไทยค่ะ ที่ได้รับเชิญเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่งพร้อมกันนี้ยังมีกิจกรรมอีกมากมายในส่วนของ fan benefit โดยศิลปินไทยที่ถูกเชิญไปร่วมงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวินภูวิน ฟอร์ดอลัน สตังกิติภพต้าอู่ ออฟโรด เงินอนุภาสและศิลปินอีกมากมาย โดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ที่เมืองเซินเจิ้นประเทศจีน โดยคุณผู้ชมค่ะสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ทาง Facebook หรือเว็บไซต์ Prestige Entertainment กันค่ะ
อย่างที่ทุกท่านจะมีเห็นกันมาบ้างเนาะสำหรับ Music Festival ต่างๆ ที่เคยจัดขึ้นที่ประเทศจีนนะคะ ถ้า เป็น Music Festival ส่วนใหญ่เขาก็จะแค่แสดงโชว์แล้วก็กลับเนาะแต่ว่างานของเราในครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมีการ add on เกี่ยวกับเรื่อง fan benefit เข้าไป เพราะว่าอย่างที่ทุกท่านทราบว่าโอกาสที่ศิลปินไทยจะได้ไปทำกิจกรรมที่จีนเนี่ยก็ไม่ได้มีให้ทำบ่อยๆเนาะครั้งนี้ก็ถือเป็นโอกาสดีที่แฟนๆของศิลปินน้องๆทุกคนก็จะได้มีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดน้องๆมากขึ้น ไม่ใช่แค่ไปชมโชว์อย่างเดียวค่ะ บริษัท GMMTV นะคะ ตอนนี้ก็จะมีน้องภูวินนะคะ น้องฟอร์ด น้องสตางค์นะคะ ที่ตอบตกลงเข้าร่วมงานเนาะสำหรับจากช่องวันก็จะมีน้องต้าอู่ น้องออฟโรด น้องเงิน แล้วก็น้องโอมนะคะ ส่วนมีไมวายก็จะเป็นน้องโนอึนนะคะ วาบิซาบิจะเป็นน้องซันต้าค่ะ แล้วก็บอร์ดคาสไทยเทเลวิชันนะคะ จะเป็นน้องต้าแล้วก็น้องโอมนะคะ รวมถึงเพชรเอนเตอร์เทนเมนต์จะมีศิลปินจากวงปลั๊กไฟ รวมถึง น้องมิก แล้วก็น้องแซกนะคะ เข้าร่วมงานในครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าบริษัทเลอยี่อะค่ะ เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงที่ประเทศจีนอยู่แล้วนะคะ เขาก็มีประสบการณ์ในการที่จัดงาน Music Festival ใหญ่ๆ มากมายในประเทศจีนค่ะ รวมถึง มี partner ที่จีนค่อนข้างเยอะ มี connection เยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เลยค่อนข้างให้ความไว้วางใจ แล้วก็เชื่อถือที่จะเลือกร่วมงานกับบริษัทเลอยี่ค่ะ
ต้องขอบคุณ Prestige ขอบคุณน้องน้ำแล้วก็ทาง ผู้จัดด้วยนะครับ ก็คือว่าเป็นเกียรติมากที่ได้เลือกโนอึนจริงๆก็ติดต่อศิลปินท่านอื่นมาด้วยแต่เนื่องด้วยตารางเวลาไม่ได้เนาะก็เลยจะได้เป็นโนอึนไป ก็ยินดีที่จะได้เป็นส่วนหนึ่งของการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม แล้วก็ได้ไปโชว์ให้เห็นว่าศิลปินของไทยมีความสามารถยังไงบ้าง แล้วก็จีนเป็นประเทศที่แบบกำลังเพิ่งเปิดหลังจากโควิดมาเนาะเราก็เลยแบบว่าต้องไป explore อะไรประมาณนี้นิดนึง
ค่ะจากช่องวันนะคะ อันดับแรกก็คือต้องขอขอบคุณทีมผู้จัดนะคะ ที่เชิญชวนน้องต้าอู่กับน้องออฟโรดเนี่ยที่ไปร่วมงานด้วยนะคะ อย่างที่รู้กันว่าต้าอู่กับออฟโรดเนี่ยเรื่อง performance บนเวทีเนี่ยเนื่องจากเขาเป็นไอดอลมาก่อนเนาะเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลย เราก็อยากจะโชว์ศักยภาพน้องเนี่ยค่ะทั้งสองคนนะคะ ให้กับชาวโลกได้เห็นด้วย อันนี้ข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือว่าตอนนี้น้องต้าอู่เขากำลังจะมีซีรีส์ที่relate กับ อะไรที่เกี่ยวกับจีนๆด้วย ก็ค่อนข้างจะเป็น perfect match นิดนึงในครั้งนี้ที่เราจะได้ไปสู่ประเทศจีนนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายค่ะก็ต้องถือว่าเป็นโอกาสที่ดีสำหรับน้องต้าอู่น้องออฟโรดนะคะ ครั้งนี้จะเป็นการที่ไปสู่ต่างประเทศเป็นครั้งแรกด้วยสำหรับน้องทั้งสองคน เพราะฉะนั้นทีมงานค่อนข้างตื่นเต้นมากๆนะคะ แล้วก็ตัวน้องเองก็ตื่นเต้นด้วย แล้วก็เราก็มีการเหมือนจัดเตรียมโชว์ไว้ แบบจัดเต็มมาก แล้วก็มีเซอร์ไพรส์สำหรับแฟนๆชาวจีนด้วยค่ะ
ก็ขอบคุณผู้จัดงานทุกท่านมากๆนะคะ ทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งจีน ก็ทั้งต้ากับโอมก็เป็นอีกแนวดนตรีหนึ่งน่าจะเป็นทางเลือกแล้วก็คิดว่าศิลปินที่บนเวทีเนี่ยมีความหลากหลายมากเลย คิดว่าคอนเสิร์ตครั้งนี้น่าจะต้องสนุกมากๆ แล้วก็น้องสองคนก็จะเตรียมโชว์ที่สนุกๆไปฝากทุกคนค่ะ แล้วก็อยากให้แฟนๆมาดูกันเยอะๆนะคะ
不好意思，因为我不会说泰文，我的翻译会不会给大家翻译一下？因为在中国会有非常多的音乐节，但是我们这一次的金鹰亚洲嘉年华 ThaiParty 其实是主在打造一个全亚洲第一个在泰国地区以外全部采用泰国艺人作为演出嘉宾的音乐节，所以和以往的音乐节会有一些不同。我们希望通过音乐为桥梁，然后更进一步促进中泰文化的一个交流。
ก็คืองานของเราจะมีประเด็นพิเศษก็คือเราพยายามสร้าง งานแรกในอาเซีย ที่มีศิลปินทั้งหมดเป็นศิลปินไทย ซึ่ง ถือว่าเป็นโอกาสที่สามารถแลกเปลี่ยนความรู้หรือว่าวัฒนธรรมระหว่างจีนกับไทย แล้วก็เป็นศิลปินไทยทั้งหมดที่เราได้รับเชิญครับ
งาน ThaiParty นะคะ เดี๋ยวจะมีจัดอีกเร็วๆนี้ครั้งถัดไปนะคะ ยังไงฝากครั้งนี้ไว้ด้วย ให้กำลังใจน้องๆทุกท่านที่จะได้ไปโชว์ที่จีนครั้งนี้ร่วมกันนะคะ รวมถึงฝากติดตามครั้งถัดไปของ ThaiParty ด้วยค่ะ งานนะคะจัดขึ้นที่ Window of the World นะคะ เมืองเซินเจิ้นประเทศจีนค่ะ ส่วนถ้าแฟนๆ อยากจะไปขออนุญาตอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องการขายบัตรไว้ในแฟนเพจของ p e s i Entertainment นะคะ แฟนๆทุกคนสามารถไปติดตามได้